สิแล้วเนาะ
สี่ละ หางวดนี้บัด
แต่ก่อนสิปีใหม่
แต่ท่านว่าพุ่น
ค่ะ
ท่านว่าสองงวด สามงวดท่านว่าสามงวดก็ถือสามงวดมางวดที่4มกรานี่ก็ถือ
จ้ะ
นั่นละสี่งวด
นั่นล่ะ61ม่วนมงกล้องนี่พี่น้องนั่น
ตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยนะ61ตรงๆ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นออก
อ่ะ
196เลขท้ายสามตัวอีกคันนั้น429ออกเลขหน้า
อืม
คันที่สองปั๊มออกว่าสู่คันเลย ซื้อมาคันใดก็ออกขายออกก็ออกวะนี่
สมซื้อเจเต้นรถเนาะ
ขายไปบรรทารถเก๋ง 479บรรทาว่าเขาอั้นเลยว่าซื้อ
อืม
<laughs> ซื้อรถไปผมมาซื้อเขาอั้นเครื่องนึงว่าซั่น ผมเซ็งว่าซั่นแล้วว่าเอาเครื่องนึงก็เอาเป็นหยังว่าซั่น ได้ค่านั้นค่านี้จ้ะ
เห็นบ่เจ้าเขียนมันหมานบ่บัดนี้อย่าว่าแต่เจ้าของเขียนบ่หมานไหล <laughs>
รัฐก็เขียนมาให้กันล่ะจ้ะ
โอ้ยดีใจนำเด้อเจเด้อ
โอ้ยพอได้ซื้อแนวอยู่แนวกินล่ะ
แห้งแห้งปังแห้ง รถก็ได้ขายแมันบ่เจ
ได้ขายก่อนหวยออกก็เลยถูกหน่อย
โอ
คันโศกมาก่อนมันจะถูกหน่อย
้ ติ
กับซื้อต้องให้ผู้อื่นซื้อให้ถ้าซื้อเองมันเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้บอกอย่างเดียวนะ ถ้าฉันบอกคนนี่สมมุติว่าคนย่างมาลีโตนเขาบอกลอยๆก็ออกโลดจังซี่นะ
อืม อืม
แต่ว่าคนบ่สนใจแล้วก็บ่เชื่อเฮาบ่สนใจเฮาแล้วก็บ่เชื่อเฮาก็เลยพลาด เพราะว่าเขาเดาจิตใจเฮาบ่ได้เนาะว่าเฮาเป็นคนจั่งใดแต่เฮาถือศีลเฮาเป็นจิตใจดีจิตใจสะอาดบ่ได้ย่องกับของได้ฉันปฏิบัติได้นะ
อืม
ปฏิบัติเอา
แม่นแม่นเจเว้าตลอดเลย
ปฏิบัติเอา
FC เพิ่นก็ว่าโอ้ยเจคือเว้าดีแท้น้อ
ถืกหน่อยก็ถืกถืกหลายก็ถืกฉันเป็นคนบ่อยากซื้อบัดนี้หันซื้อมันหันถืกโลดสหฤทธิ์หัวที่ไปขึ้นเงินเอาเพิ่นไปดึงเอาน้ำ918น้ำแสนบัด61เพิ่นบ่เอาเอา
อืม อืม ถึงอีกแล้วบ่ติ อืม
อืม
ตึกอีกแล้วว่าซั่นว่ากันทั้งผัวทั้งเมียทั้งอันนั้นเพิ่น
อืม
อืม
หัวขวนมาเทหน้าโป้งให้200เด้อซั่นนี่
อืม
<laughs> ค่าถึก
อืม
จ้าก็เลยว่าสิเงินนี้มันถึกน้อยซั่นดอก บัดนี้ ข้างละอยู่2 บาทค่าธรรมเนียมบ่พอ <laughs> หาเบิดกระเป๋า
อืม บ่ให้หักแม่นบ่
อันแล้วว่าเอามาเอาแล้วจ่ายมาเต็มแล้วค่าธรรมเนียมมาบัด
เออ
เทเหรียญออกมานับข้างละอยู่2 บาทไปซื้อเนี่ยแล้วสิว่างมื้ออื่นว่าซั่นสิไปซื้อแล้วก็สิโป้ให้เรา
เออ
สิโป้ค่าลอตเตอรี่ให้ <laughs>
แสดงว่าจองไว้แล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
จองน้ำเหล้าไว้แล้วแล้วท่านได้ว่าว่างไปเอาอยู่มื้อนี่
จองตัวใดเนาะเดี๋ยวค่อยฟังเนาะพี่น้อง
มีแล้ว 83 นี่แล้วนี่ขั้นนี่
อืม
อืม
เราจองไว้แล้ว
ต่องวด ขั้นนี้ซื้อมา มือเลขออกพอดีแต่ว่าคำแล้วนี่คันนี้ต่อมาจอดต่องวดเลยนี่
อืม
จอดต่องวด กับถ้าขั้นใดขายออกมือใกล้เลขออกค่อยมาเอาขั้นนั้น
จ้า
อันนี้เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อน ขั้นนี้
ก็บ่แม่นตั้งเว้าเด้พี่น้องเจ้เต้นรถนี่
เลี้ยงอีหลีนี่แหล้ว
ว่าแต่เราว่าซื้อคันใดออกคันนั้นอีหลีดิรถทุกคันก็บ่ได้ว่าซื้อทุกคันดิแม่นบ่เจ้
จ้า เอา
มักคันใดซื้อคันใดออกคันนั้นเพราะว่าเราเป็นเต็นท์รถ
มันเป็นจังหวะเป็นบ่ได้ตั้งใจเป็นแบบ อันฟุกจังซี่นะแต่ว่ามันคือสิฟุกซุงวดแท้หึ
นั่นแล้ว
<laughs> ทะเบียนมอเตอร์ไซค์196ก็ยังออกเลขท้ายเนาะเงือดหลาย
แล้วก็ไปหยิบมาถือพร้อม
อืม
เต้นรถอยู่เมียงอุดรแห่งหลายคัน
อืม
เขาเจ้ายังบ่ถูก
จากเนาะ
อืม
เออ
หม้องนี้มันมีอีหยังบ้านเลขที่191เขาบ่ขายฉันเลย
เจ้าคือยังมาหยิบถูก
อืม61บ่ได้กลับซ้ำดิบ่ได้กลับดิเลขเฮียนี่คันนั้น7544ก็บ่ได้กลับดิ
อืม อืม
ตรงๆดิเจรัต
แม่น
คันนี้ก็83ตรงๆรถเด้อนี่เอารถเอาหลายๆรถ
ใช่ บ่ได้กลับอีหลี
83บ่ได้กลับ
เอาเพิ่นสิว่าตัวเจ้ให้เจ้ชู้ให้
อืม อืม
FC เพิ่นเบิ่งแหน่
อันเก่าเนาะ
อันเก่านี่คืออันเก่าอันก่อนเนี่ย
อันเก่า อันเก่านี่ล่ะนะจ๊ะ
นั่นจ้าพี่น้อง
อันเก่า
เรื่องจริงไม่ได้โม้นะคะ
ให้แต่ต่องวดผู้นี้เนาะเจ้ามาเอาเนาะ
แม่น
เอาแต่ต่องวดแล้วเลยว่าเลยบ่มาเอาอีกวางให้แล้ว
อืม
มันถูกแล้วเนาะ
คันมาเอาดูมันลาย
แม่น
ให้ต่องวดก็หาลอตเตอรี่โลด
นี่ล่ะงวดที่ผ่านมานะคะดูวันที่ด้วย วันที่17นะคะ 17 มกราคม
จ้ะ ถือมา4งวดนี่แหละ4งวดติด
งวดนี้งวดที่5
แต่ จากขันงวดวันที่1 กุมภานี่เป็นงวดที่ 5ถ้างวดนี้เขาอีกก็สิให้อีกอยู่เพราะว่า
ค่ะ
ปีนี้ทั้งปีละมันแหกดีแหกดีแต่ท่านว่า3งวดก็ถือเนาะ
ค่ะ
มางวดนี้อีกก็ถือ ถือหน่อยถือหลายแล้วแต่จังหวะ
กินเบิดนี่จากเลยที่ขนม
แล้วแต่จังหวะ
กินรถเฮียกินรถซื้อมา
เนาะเนาะ นี่ขอกินนะพี่
เอาโทรศัพท์สั่นไว้นะ
เอาหิวไปเลยเฮีย
เห็นไหมเห็นไหม
หิวไป หิวไป
บ่ต้องให้เราหิวไปแล้วเบาหวาน
เนี่ย
เอาไปแล้ว
กินหลายบ่ได้เป็นเบาหวาน
อืม
<laughs> คันนี้ไปออกธ.ก.ส.ดิค่ะ90ค่ะ
แม่น
คันนี้ไปออกธ.ก.ส.นะคะพ่อเฮีย
อืม
ถูกต้อง
นี่คัน490นี่
แม่น
ออกทุกขั้นของสันน่ะให้ซื้อไว้โลดซื้อธ.ก.ส.ออมสินไว้เลยให้เลขน่ะ มีหามันออกกันยังว่าอยู่
ยายเอ้ยเขาก็ซื้อบ่ได้วันเพิ่นคอมเมนต์
<laughs> จ้างานนี้ค่อยซื้อมันได้เด้อไปเอาลอตเตอรี่ไว้เนี่ยขั้นแดงนี่
อย่าลืมไปหาพ่อปีซ่านำแน่เด้อจ้าว่าซั่น
ขั้นแดง
จ้าจ้าโอ้ยเราหาเก็บเงินอยู่แม่รัดโทรหาเราหมดเช้านี่พ่อปีซ่าน่ะ
เราบ่อยู่ติเราอยู่บ้านใดพ่อ
เราอยู่ทางอำเภอเพ็ญพุ่นละ
เราก็ให้แม่นเนาะเห็นบ่เราฝันแม่น
แม่น สามตัวแตกแล้วเรา
บู๊ยงวดนี้บ่
แม่นค่ะ
โอ้โห
เราอันโทรหาว่าไปเอาเงินอยู่ว่าซั่นนี่ได้หลายปานใดพ่อซั่นเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอกหลายเติบอยู่ว่าซั่นเด้ว่า
จ้า ผู้เฒ่าเล่นตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ
ก็สิบ่หลัก
อืม
แสนอยู่บ่มันถึกเข้าสามตัวแหม
จ้ามันเข้า 3ตัวได้หลายดิ3ตัวคือสันหาซีซียังซื้อ200คูณ200 นึง
เราไปให้997
มันก็โตดคือเก่าหั่นล่ะกลับ3กลับก็เต็มเป๊ะ
แม่น สามกับหนึ่ง
เต็มเป๊ะ
หมุนสามหมุนหนึ่ง
เต็มเป๊ะ
อ่ะบาทนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เจ้เพิ่นเขียนให้อีกเลยเนาะเอาพี่น้องอย่ากระพริบตาเด้อ
<laughs>
อย่ากระพริบตานะคะ ให้เจ้เล่า
เอาเขียนใส่นี่บะ
เขียนให้เลย
เบิ่งก่อนเบิ่งทะเบียนรถก่อนมันเลขอีหยัง
เอาเบิ่งพิจารณา
มาขั้นใดมามันก็ออก อะไร2783
ให้ FC อาศัยดวงคนดวงเฮงน้ำแน่เนี่ย
2783
ข่อยซื้อบ่ได้ตอนแรกข่อยบ่ซื้อดิ
เอาคือบ่ออกบัด
หืมเอาทางไงเอาทางไงเอาทางไง
โอ้ฟานไปใส่หลายอยู่พุ่นบ่
มันหลุดออก
มันเหย บุย
ยังไดออกบ่ออกโพด จนโยด
เอาขั้นเดียวซะก่อนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่า มันบ่ทันได้ฝันได้อีหยังเลยให้มันได้ซะก่อน หาลอตเตอรี่ไว้โลด
ตัวนี้
83ส่วนมากมันสิออกเลขท้าย83นี่วะแต่ว่า27ก็กันไว้นำเนาะ
ค่ะ
กันไว้นำ แต่เอาตามนี้นี่ทะเบียนรถ27 27 83เอาเท่านี้แหละ
เท่านี้ติ
เอาเท่านี้ว่ามีเลขให้เด้ อันมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่หัน820ไปหาเลขท้ายก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าคันนั้น196มันออกแล้วฟีโน่ที่ถังน้ำมันมันหัวน่ะ มันออก196เลขท้าย คันที่ปั๊มตาย429ออกเลขหน้าที่ไปซ่อมเบิด 3,000 4,000 น่ะอันน่ะ คันใดซ่อมออกรถ อันน่ะเอาเท่านี้ล่ะ
เอาเท่านี้ไปก่อนเนาะ
เอาเท่านี้สักก้อนไปหาลอตเตอรี่โลด
เดี๋ยวล่อเจสิบวงสรวงอยู่ว่าติ
วันศุกร์หน้าว่าสิบวงสรวงมื้ออื่นบัดนี้มันค่าวันพระซื้อของบ่ได้
ค่ะ
มันบ่มีอันนั่น ต้องไหว้เจ้าที่ตลอดนะ
อืม
ตัวใดก็เจ๊บอกซะก่อนอย่าเพิ่มยก
เออว่าจะก่อนนี่แหละซื้อขั้นแดง
เจ้า บอกตัวเลขให้แน่
ต่องวด ทะเบียน2783ถ้าตัดกับ27แล้วก็ 83คันสิตัด3ตัวกับ73
ครับ
83นะเอา83นี่แหละเพราะว่าขั้นใดมันก็เป๊ะโลดมันบ่ได้กลับได้ขึ้นได้ลงมันเป๊ะโลด
ครับ
ขั้น61มันก็61โลดขั้นนั้น
ครับ
มันก็เอา83นี่แหละเน้นตัวเดียวละ83ขีดเส้นใต้ด้วยบัดเศษ 83 วงกลมก็ได้
อ่ะขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้ อู้เท่านี้นึง
เน้นตัวเดียวโลด83ตัวเดียวต่อ
87บ่เอาตัวนี้23บ่ตัวนี้
มันเคยออกท้ายตลอดที่รถบ่ค่อยได้กลับ
เนาะ เออเอา
ขั้นใดตั้งงวด837จอดอยู่นี่พวกเจ้ามาถ่ายมันก็ยังออก837โลดบ่ได้กลับบ่ได้หยังดิมาเฮียนมันสิหลายตัวเพิ่นสิเปลียงเงิน
อืม มันสิหลายตัวเนาะ อืม
เปลียงเงินบ่ได้มีเงินหลาย
แต่ทางขยะเจ้า
เอาไว้นี่ล่ะฉันสิเมียนเอาดอก สิเมียนเอาดอกพ่อเอาไว้หั่นล่ะ นี่แหละ
เอาแคน เป็นแคนพี่น้อง
แค้นเป็นแค้น
ตัวเดียวโลด เพราะว่าอันได้มาขั้นเดียวเด้
เอา เท่านี้นึง
ตัวสิเลขออกกันหลายมืออยู่
ค่ะ
ค่อยว่ากันเน้นๆ
ครับ
ค่อยว่ากัน
ต่องวดทันที สองหาง สอง
วงกลมไปเลยตอนนั้นโอ้ย 83สุดยอดเลยนะครับ
<laughs> เลขท้ายเนาะ 83 เนาะ
โตค่อยซื้องวดว่างหันตัวนี้
แล้วเนี่ยทะเบียนรถคันแดงเอาซื้อมาใหม่จอดอยู่เนี่ย
มันสิออกงวดนี้ละติ
ไม่แน่ บ่มักกะพานได้จ้าบ่ต้องซื้อคันใบอยากซื้อก็ซื้อ
ค่ะ
สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้83ต่องวดคันฉันซื้อลอตเตอรี่ใบแรกนี่ฉันหยิบใบแรกออกเลขนั่นไปสหรีไปหยิบ61ขึ้นมาเสยไหม
อืม
อืม
งวด89ก็ไปหยิบ89ขึ้นมา เออสาลีเพิ่นยังจำได้เลยเพิ่นมื้อนี้ก็ไปเอาเงินน้ำเพิ่นล่ะ
จองไว้แล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
บอกเพิ่นแล้วว่าสิว่างมื้อใดเพิ่นว่ามื้ออื่นค่อยมาว่าซั่น
คันเลขคันได้ลอตเตอรี่มาน่ะเอาตัวนี้ไว้ให้แน่เด้อแม่นบ่
เอาเบิดนั่นล่ะ เอาเบิด 83
เอา83ไว้ให้เอาเบิดเลย
จ้าสิ จ้าสิไปแต่เช้ามื้ออื่น
ในแผงนั่น
จ้ามื้ออื่นค่อยสิว่างไป้เอาอยู่มื้อนี้ไปเอาอยู่
โอ เพิ่นจองแล้วพี่น้อง
จองไว้แล้ว
สาธุ
<laughs> ว่าจะเคียงบ่เคียงบาดไปดึงเอาน้ำเพิ่นไปดึงเอา18บาท61เพิ่นได้ผู้เดียวว่าซั่นโอ้เมียเพิ่นเว้ามื้อเช้าหัวว่า